สวัสดีค่ะเด็กๆอนุบาลสามทับสองและผู้ปกครองที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับคุณครูพี่ฝนนะคะ ซึ่งตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สัปดาห์ที่แล้วเด็กๆจำได้ไหมคะว่าเราเรียนกันไปเรื่องอะไรไหนลองตอบคุณครูหน่อยสิเรื่องอะไรนะ เรื่องอะไรนะ ถูกต้องค่ะ เรื่องคณิตน่ารู้ค่ะ ส่วนสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนกันในเรื่องของ หนูน้อยตาวิเศษค่ะ มีเรื่องให้เด็กๆได้เรียนทั้งหมด ห้า เรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องที่หนึ่ง ความหมายชื่อของขยะ เรื่องที่สอง แหล่งที่มา แล้วก็ประเภทของขยะค่ะ เรื่องที่สาม การคัดแยกและก็นำขยะกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ เรื่องที่สี่ ผลกระทบและอันตรายจากขยะนะคะ เรื่องที่ห้า การปฏิบัติตนและการรักษาความสะอาดค่ะ วันพุธเด็กๆจะได้เจอกับคุณครูพี่อ้อมนะคะ ในกิจกรรมเสริมทักษะคณิตศาสตร์ วันพฤหัสบดีจะเจอกับคุณครูพี่เปานะคะ ในกิจกรรมเสริมทักษะภาษาไทย และวันศุกร์เด็กๆจะเจอกับคุณครูพี่อังนะคะ ในกิจกรรมทดลองวิทยาศาสตร์สนุกๆค่ะ คุณครูนะคะ ขอขอบคุณผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆด้วย ที่ได้ส่งผลงานนะคะ ในเรื่องของการทำผลงานในกิจกรรมต่างๆ มาให้คุณครูได้ดูนะคะ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ เก่งมาก มีความพร้อมที่จะขึ้นป หนึ่ง แล้วนะคะ ส่วนสัปดาห์นี้เด็กๆพร้อมจะไปเรียนในเรื่องของหนูน้อยตาวิเศษหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วคุณครูขอให้เด็กๆทำท่าหนูน้อยตาวิเศษพร้อมกับคุณครูหนึ่งครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม หนูน้อยตาวิเศษ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆไปชมคลิปที่คุณครูจะส่งให้เลยนะคะ ไปเลยค่ะ